สวัสดีค่ะวันนี้ช่องข่าวสดใหม่ทันใจได้มาอัปเดตข่าวใหม่ให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวใหม่ๆทางทีมงานของเราจะอัปเดตให้ทุกวันนะคะ บิวกิ้นพีพีเคลียร์หลังถูกโยงคู่รักมีแฟนใหม่แต่ไม่กล้าเปิดตัวหลังมีข่าวอักษรย่อลือสนั่นมีคู่รักคู่จิ้นที่อีกฝ่ายไปมีแฟนใหม่แต่ไม่กล้าเปิดตัวทำเอาหลายคนจับตามองไปที่คู่ของศิลปินคู่จิ้นสุดฮอตอย่างหนุ่มบิวกิ้นพุทธิพงษ์อัศรัตนกูลและพีพีกรฤทธิ์อัดอำนวยเดชก่อนล่าสุดมีโอกาสเจอทั้งคู่ในงานเปิดตัวศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์เลยต้องรีบคว้าตัวถึงประเด็นดังกล่าวที่โดนโยงพร้อมเคลียร์ชัดทุกคำถาม ถามถึงประเด็นที่เกิดขึ้นบิวกิ้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะสำหรับผมนะผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องอะไรแบบนั้นอยู่แล้วจากที่เราเคยไปสัมภาษณ์ที่ผ่านมาคนก็จะถามว่าถ้าอีกคนหนึ่งมีแฟนต่างคนจะรู้สึกยังไงผมรู้สึกว่าสำหรับผมกับพีพีถ้าเกิดเขาจะมีแฟนเราก็รู้สึกว่าเราให้เกียรติและเราก็ support เขาอยู่แล้วผมก็รู้สึกว่าพีพีก็น่าจะเหมือนกัน ถ้าเราทั้งคู่มีคนคุยมันจะยากไหมเพราะเรามีแฟนคลับ พีพีเราว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของทั้งคู่เราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงแล้วมันต้องกระทบยังไงแต่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขาด้วยยังไงพีพีก็ยังอยู่ตรงนี้คอย support เขาเหมือนเดิมมุมมองความรักของเราทุกวันนี้เป็นยังไงบ้าง พีพีจริงๆทีว่าพีก็รักคุณพ่อคุณแม่ก็ที่จริงความรักมันก็แล้วแต่บุคคลว่ารักคือการให้การได้รับมาความรักมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะทุกคนก็อยากมีความรักกันหมดอยากมีความรักเข้ามาเติมเต็มในชีวิตรู้สึกว่าเหมือนแฟนคลับก็เป็นความรักที่เขาให้เรามามันก็เติมเต็มบางอย่างในใจเราเหมือนเราทำงานเหนื่อยๆมารักเขาเห็นคุณค่าในผลงานของเราก็รู้สึกว่ามันเป็นกำลังใจที่ดีมากที่เขา support เราทั้งคู่ บิวกิ้นผมรู้สึกว่าความรักของผมใครมีความสุขแบบไหนใครมีความสบายใจแบบไหนที่จะรักหรือใช้ชีวิตแบบนี้แค่นั้นเองผมไม่เชื่อในความรักที่มันให้เราใช้ชีวิตยากมากขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วในความรักทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นแบบไหนผมว่าสุดท้ายแล้วมันต้องขับเคลื่อนชีวิตเราและเพิ่มพลังงานบวกให้กับชีวิตเรา ยืนยันว่าข่าวนี้ไม่ใช่คู่เราทีทีจริงๆใครจะโยงยังไงมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละคนการที่เขาจะโพสต์จะแชร์อะไรเรารู้สึกว่าก็เข้าใจว่ามันอาจจะหมายถึงเราก็ได้หรืออาจจะหมายถึงใครก็ได้หรือจะเป็นคนอื่นก็ได้แต่เรารู้สึกว่าขอให้เคารพพื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกันด้วยนะครับ แฟนคลับมีผลต่อความรักไหมบิวกิ้นผมว่าแฟนคลับที่เขา support เราก็จะมีคนหลากหลายมากก็จะมีคนที่มีความชอบหลากหลายมีคนที่มีความคาดหวังหลากหลายด้วยบางคนอาจจะรู้สึกว่าชอบเราที่เราเป็นแบบนี้ชอบพีพีที่เขาเป็นแบบนี้หรือชอบตอนที่เราอยู่ด้วยกันผมรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะเลือกการใช้ชีวิตแบบไหนจะเลือกทำชีวิตแบบไหน สุดท้ายมันจะมีคนที่ผิดหวังและสมหวังในสิ่งที่เราทำเสมอ เพราะความคาดหวังมันหลากหลายอยู่เสมอ ผมรู้สึกว่าสุดท้ายมันก็ย้อนกลับมาดูที่ตัวเราว่าเรารู้สึกยังไง มีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบไหน ผมก็เลยรู้สึกว่าพอเราอยู่ตรงนี้กลับมามองที่ตัวเองและโฟกัสที่ตัวเองมากกว่า และสุดท้ายเราเลือกที่จะทำอะไรไปมันจะเกิดอะไรขึ้นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ขอให้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราที่เป็นเราจริงๆ ไม่กดดันใช่ใหญ่มอกับการคาดหวังจากแฟนคลับ ทีที ถามว่ากดดันไหมก็กดดันไม่ใช่จากแค่แฟนคลับรวมไปถึงตัวเราด้วยเราก็กดดันกันอยู่แล้วในผลงานที่อยากจะทำออกมาให้มันดียิ่งขึ้น โดยที่มีความคาดหวังจากแฟนคลับด้วย ถามว่ากดดันไหมก็กดดันพอสมควร บิวกิ้น ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเราต่างเป็นตัวเองทำอะไรที่มีความสุขที่เราจะทำโดยที่เราไม่ไปล้ำเส้นของใครและไม่ให้เกียรติใคร สุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่าเราสองคน support กันในทุกมุมอยู่แล้ว โดยที่เราไม่ไปก้าวก่ายพื้นที่ส่วนตัวของคนอื่น ทีที สุดท้ายไม่ว่าจะยังไงก็ตามทุกความหวังดี หรือความรักที่เรามีให้กันทั้งสองคนเราใช้เวลาผ่านกันมานานเราก็รู้สึกว่าไม่ว่าอะไรจะผ่านไปสิ่งที่เราผ่านกันมาหมายถึงเรื่องราวต่างๆเราก็ยังคงหวังดีและยังคงคิดถึงกันตลอดเหมือนเดิมครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ